บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะเทศบาลนครตรังนะครับผม นี่ใกล้กับสถานีรถไฟจังหวัดตรังนะฮะ สถานีรถไฟ เก่าแก่นะ เก่าแก่มากแล้วนะครับผม ก็ยังอยู่ในแผนปรับปรุงอยู่นะแต่ก็ คงใช้เวลาอีกหลายปีอะ สถานีรถไฟตรัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะฮะ รถไฟออกจากจังหวัดตรังเนี่ย มีอยู่สองขบวนนะ